สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ เราจะมาทำนายในหมวดหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ดวงทั่วไปงานเงินความรักสุขภาพ นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ เราจะมาทำนายชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์สำหรับ Mayu เจ็ดเก้าเก้า คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดูได้ รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนกันยายน คุณยึดชาวกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสกับการดูนะ ดูเป็นแนวทาง สิ่งที่ดีก็เป็นกำลังใจสู้ต่อ สิ่งที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคตั้งรับกับมันเพื่อแก้ไขแล้วขอให้มีสติมากขึ้น ในการที่จะตัดสินใจนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตาม นะ มันเป็นเรื่องราวอาจจะเป็นในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตที่มันยังไม่เกิด นะ <coughs> ชาวราศีกันนะ จริงๆแล้วเป็นคนที่ เป็นคนมีน้ำใจนะ ชอบเอาปัญหาของคนอื่นเนี่ย ก็คือหมายความว่าชอบแบบชอบแบกปัญหาคนอื่นนะ ก็คือเป็นคนเห็นอกเห็นใจใครใครมาปรึกษาหารือ นะคะ ก็เป็นทุกข์เป็นร้อนกับเขาอะไรประมาณนี้ เป็นคนมีน้ำใจว่างั้นนะ <coughs> ชอบช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้ แต่ถ้ามองลักษณะของความรักเขาจะเป็นคนที่ น่ารักมากนะ เอาอกเอาใจคนรักนะคะ ได้รักแล้วนะ เออ เป็นอย่างนั้น มีอะไรใหม่ๆดีๆ มาคุยกับคนรัก มีอะไรแบบ เออ น่ารักน่ารักเซอร์ไพรส์ตลอดเนี่ย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตลอดนะ ถ้ามองในเรื่องของความรัก ในช่วงนี้เจ้าชะตาก็เหมือนกัน เป็นอะไรที่มีความสุข นะ เป็นอะไรรู้สึกเจ้าชะตามีความสุข นะ อืม แต่บางอย่างก็มีเรื่องเป็นทุกข์อยู่ในใจอยู่ก็ตามแต่ การกระทำหรือการแสดงออกบ่งบอกถึง คนจะมีความสุขต่อไปในอนาคตจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา โดยเฉพาะเรื่อง อะ งาน นะ เรื่องงานนี่ดีมากนะ แล้วก็ความรักด้วย อืม ก่อนหน้านั้นว่าเหน็ดเหนื่อยมากนะ หลายๆเรื่องนะ เหน็ดเหนื่อยมาก อ่ะ แต่เบื่อกับการที่จะต้องมา คือเบื่อกับการที่จะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรที่มัน เป็นอะไรที่มันตัวเองต้องเหน็ดเหนื่อย แต่ด้วยความที่ตัวเองจะต้องมี เขาเรียกว่า อ่า ไขว่คว้า ทะเยอทะยาน ใฝ่ฝัน จะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง นะคะ ไอ้ความไม่แน่ใจตัวเองเนี่ยจะต้องสลัดมันทิ้งแล้วนะชาวกัน มั่นใจลุกขึ้นมา บางครั้งวิบากกรรมที่มันยังเป็นภาระผูกพันอยู่ มันก็ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะ แต่ที่แน่ๆนะดีนะ ต่อไปนี้นะ ชาวกันเนี่ย มีอะไรดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนเลยนะคะ ดูเจ้าชะตาแล้วอนาคต นะ แม้กระทั่งไพ่ ไพ่ดีๆเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกันย์ นะคะ เราจะมองเรื่องงานนะ อาจจะเน้นงานกับเงินให้ แล้วก็เรื่องความรักก็เจาะให้ต่างหากนะคะ ไปดูได้ ใครหาไม่เจอก็ถามมา สถานการณ์การงานของชาวกันแน่นอนคุณมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำคุณมีโอกาส แบบ แบบมีเรื่องที่คุณไม่คาดคิดในเรื่องของงานนะ เขาเรียกว่าไงล่ะ มีอะไรมีความคิดที่จะทำโน่นทำนี่นะไม่หยุดนิ่ง แล้วพูดจาเก่งในการที่จะไปติดต่อเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจการงานก็ตาม คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานเก่าหรืองานใหม่ การลงทุนใหม่แน่นอนมีโอกาสดีในช่วงนี้แต่ว่ายังเคร่งเครียดเรื่องเงินทุนนะ นะคะ ต้องมองหาเงินทุนนะ กลัวมากกับการโดนหลอกเรื่องเงินทองทองนะชาวราศีกัน นะคะ งานใหม่มีโอกาสหาได้นะคะประสบความสำเร็จ นะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีมีโอกาสได้นะคะ แล้วก็ การลงทุนใหม่เนี่ยก็มีโอกาสลงทุนได้ดี แต่เงินระดมทุนเนี่ยต้องต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะเงินทุนที่ต้องมาลงทุนเนี่ยอย่าเพิ่งคิดการใหญ่ตูมทีเดียวเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มันยังมีเรื่องราว ปัญหาเรื่องหาทางออกทางด้านการเงินอยู่อันเรื่องโชคก็มีโอกาสอยู่นะคะโชคนี่หมายถึงโชคแบบฟุกๆอันนี้แล้วแต่บุญของแต่ละคนนะคะโชคแบบฟุกๆเนี่ย มันขึ้นเดอะซันขึ้นมาเนี่ยถือว่าแล้วก็เจ้าชะตาเป็นอะไรที่ดีมีความสุข นะ การลงทุนมีผลกำไรได้เงินจากงานนะตกเบิกหรือได้เงิน ธุรกิจการงานมีผลกำไรดีนะงานเก่าก็ดี ได้เงิน นะคนที่ ใช้ความสามารถในการพูดจาเจรจาตกลงมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ อืม นะคะ งานเก่าก็ดีไปได้ดี นะคะ คิดฝันเสมอจะต้องสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองในเรื่องของหน้าที่การงานคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้ นะแต่ว่าเรื่องการเงินก็มีแต่การเงินเนี่ยเงินที่หมุนเวียนนี่ยังอัตคัดอยู่ยังคิดอยู่บางทีเครียดเรื่องเงินหาทางออก นะ นะคะคุณก็จะมีทางออกที่ดีอยู่นะคุณยังมีดวงอุปถัมภ์นะส่วนใหญ่จะ เป็นดวงอุปถัมภ์ทางด้านความรักความเสน่หานะเงินจะมาจากทางด้านนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่นะคะก็คือยังมีความรักความเมตตา นะคะ นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ บางท่านน่ะเจอคู่แล้วนะคนที่เป็นโสดเนี่ยหรือคนที่คบกันน่ะใช่เลย นะคะใช่เลยอ่า มีเหตุมีผล นะคะ คนที่มีครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูนะไปดูเจาะรายละเอียดให้นะคะจะแยกให้คนที่มีครอบครัวคนที่คบกันรวมทั้งคนที่เป็นโสด นะคะ ทำให้ต่างหากอันนี้เราจะดูแบบคร่าวๆ คนที่มีครอบครัวถึงแม้จะมีปัญหานะมีอะไรที่มันติดขัดหาทางออกในเรื่องของความรักอยู่มันแบกปัญหาไว้เยอะ แต่ก็ถือว่าอยู่ไปเรื่อยๆนะไปได้เรื่อยๆบางท่านอาจจะไปไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดนะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัว เนี่ยหรือ โดนหลอกลวงเรื่องความรักก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแต่บางท่านเจอคู่นะอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือมาจากทางไกลๆต่างประเทศเลยนะ เนี่ย ได้ไพ่ที่ดีเดี๋ยวเลยเวอร์ตกหลุมรักเลยนะสำหรับคนโสด นะ เจอคู่นะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องการหลอกลวงด้วยดูให้ดีๆนะคะการที่จะตกหลุมรักใครสักคนก็ต้องดูให้ดีๆนะคะมันมีความรักเกิดขึ้นโดยเฉพาะคนโสดอย่างที่บอกนะ ส่วนคนที่มีคู่ก็อาจจะเหมือนกับว่าอยู่กันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละอ่าปัญหาที่แบกไว้ก็อยู่กันไป ก็เป็นคู่ที่ดีต่อกันเพราะว่าถือว่ายังไม่ไปไหน นะคะ อยู่กันไปเรื่อยๆนี่แหละอืม บางท่านอาจจะมีคนรักเป็นชาวต่างชาติหรืออยู่ไกลกันถึงต่างประเทศเนี่ย ต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลถือว่ายังรักกันอยู่ถึงแม้จะมีปัญหานะคะ บางทีก็เบื่อเบื่อหน่ายๆอยากออกหนีอยากออกห่างอยู่แต่ก็ต้อง ต้องอยู่เพราะยังมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่นะคะ ถึงแม้จะไม่โรแมนติกนะคนที่มีคู่นะ ไปได้เรื่อยๆนะคะ มันจะดีหน่อยกับคนที่กำลังคบกันแล้วก็คนที่เป็นโสดเนี่ย เนี่ยรักกันเนี่ยมันเป็นคู่ที่ดีต่อกันเป็นรักแท้ก็ว่าได้นะเข้ามาเนี่ย นะคะดูให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะเผลอๆไปคุยกับคนที่มีครอบครัวเนี่ยต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์เข้ามาอยู่นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพ สุขภาพก็ไปได้เรื่อยๆนะไม่ถือว่า ถือว่า ทรงๆอ่ะคนที่ป่วยอยู่แล้วนะ ถือว่าทรงๆนะหรืออาจจะเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับทรวงอกโรคโรคเกี่ยวกับหัวใจหรือว่าหลอดเลือดหรือว่า เกี่ยวกับ ส่วนบนของร่างกายนะคะหรือ นะฮะ แต่ก็ถือว่ายัง ไม่ใช่โรคที่รักษาไม่หายมันก็ทรงๆแล้วก็ดีขึ้นนะมีโอกาสดีขึ้นนะคะ นะ แล้วก็เกี่ยวกับพวก ปวดเส้นเอ็นกระดูกสายตาด้วยนะส่วนหนึ่งนะชาวกันเนี่ย ถือว่าทรงๆนะไม่สุด ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับสถานการณ์ชาวราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะอย่าซีเรียสนะ สรุปให้นิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้ชะตาช่วงครึ่งปีหลังนี้ถือว่าดีนะเจ้าชะตามีความสุข มีความพร้อมหลายๆหลายๆอย่างนะ สถานการณ์ดีงานเงินเอ้ยงาน เงินได้จากงานเนี่ยแล้วงานใหม่การลงทุนกิจการใหม่ๆก็ดีกิจการที่ทำอยู่แล้วก็ดีมีความคิดความฝันจะสร้างความสำเร็จนะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เงินจากงาน นะคะคนที่มีสัญญงสัญญาเรื่องหน้าที่การงาน นะ เกี่ยวกับเงินเงินทองทองรับเหมาหรือว่างานเหมาอะไรก็ตามคุณมีโอกาสได้เงินนะแล้วก็ต้องระมัดระวังการคดโกงด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนเงินที่หมุนเวียนยังเคร่งเครียดอยู่นะแต่คุณก็มีโอกาสจะได้ บางท่านได้เงินมาดังด้านความรักความเสน่หามากกว่านะคะความรักคนโสดมีโอกาสเจอคู่นะคนที่คบกันอยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสได้แต่งงานนะมีโอกาสตกหลุมรัก ส่วนคนที่มีครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะปัญหาที่แบกไว้ก็ถือว่าเป็นคู่กันอยู่ยังไม่ไปไหน นะคะไปได้เรื่อยๆนะคะ เสี่ยงโชคนี่ก็ไม่ควรเสี่ยงมากนะคะเงินที่เนี่ยบุญแล้วแต่บุญคนนะเรื่องโชคลาภเนี่ยก็เสี่ยงบ้างแต่ว่า อย่าไปลงอย่าไปเสี่ยงเยอะนะคะ ก็มีโอกาสอยู่นะแล้วแต่บุญคนนะคะเรื่องโชคลาภแบบฟลุกๆเนี่ย นะสุขภาพก็ถือว่าดีขึ้นนะคนที่เป็นอยู่แล้วก็มีโอกาสดีขึ้นหายนะคะหรือทรง โรคสายตาโรคปวด สายตาปวดเส้นเอ็นเส้นกระดูกหรือเกี่ยวกับ หัวใจอะไรประมาณนี้นะคะหลอดเลือดพวกนี้นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะโอเคนะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะสำหรับ การทำนาย นะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในครั้งต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ